Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid,
เอา ใหญ่พร้อมปะ
don't ever let them get inside your head.
ใหญ่ ไอ้แห้งคักแห้งคัก
They'll tell you what to do in life instead
เนี่ยดูไซส์ฮะไซส์สวย
of everything you know that you could get.
เลย สามโลกว่านี้แน่นอนนะ
Don't let them guide your life towards regret. I'll fight.
สวัสดีครับตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เขื่อนลำปะทาวนะฮะจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ ผมจะมา รันอินเรือกับเครื่องใหม่นะฮะเครื่องสิบห้าแรงเป็นน้ำที่สองนะฮะ แล้วก็มาตามล่าหาชะโดเขื่อนลำปะทาวด้วยนะฮะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่าตลาดเริ่มวายเป็นหน่อยแล้วมาไม่ทันเขา วันนี้มากันสี่คนนะฮะ เอาเรือมาหนึ่งลำแล้วก็จองไตอีกหนึ่งลำนะฮะ ผมจะลงกับน้องแจ๊บเนี่ยยกเครื่องอยู่ ลงลำนี้สองคนแล้วก็อีกสองคน ลงกับไตวิทย์นะฮะไตวิทย์ลำปะทาวไตชื่อดังนะฮะ อยู่เขื่อนนี้ นะ ดูบรรยากาศครับตอนเช้าๆที่เขื่อนลำปะทาว เดี๋ยวขอเตรียมเรือกันนะฮะ เริ่ม เช้าแล้วเริ่มมีแสงแล้วเดี๋ยวเตรียมเรือแล้วก็ออกกันเลย อันนี้เตรียมออกเรือนะฮะแต่ ไต่เจี๊ยบพาเข้าป่าก่อน หาปลาปลาบ่ เครื่องสตาร์ทติดแล้วเตรียมตัวออกหมายกันได้ครับเทสเรือด้วย เสียบ ค่อยๆไปกันเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่เห็นเป็นปลาไม่ยหลาม อันนี้เราจะไปหมายไหนดี เขาบอกว่าปลากระชังมันไม่เข้าอะ นั่งติ๊กลำแข็งกันเลย เออ จะไปหมายไหนเนี่ย
แสงแรกยามเช้าครับ ลองเก็บป่าไมยราบ
ถึงหมายแรกนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเรา ลองวนหาดูจะมีคอกหรือเปล่านะฮะ ลองตีปลาปลาไปด้วยนะ เผื่อมีตัวกัด เอาหามือตีไปเลยขึ้นโอ้ย เออ ตีไปถึงนี้ขึ้นนี่ ของยังวะ ตรงนี้เราเจอคอกนะเดี๋ยวลองตามดูก่อนนะครับคอกแรกที่เราเจอวันนี้ แต่ลูก ใหญ่หน่อยนะนะ มันไปเร็ว โอ้ย ลูกกำพร้าอยู่ <laughs> โอ้นี่มันนี่วะ สรุปก็เราเจอเมื่อกี้ไม่มีผู้ปกครองนะไปมั่วไปหมดเลย ไปมั่วไปหมดเลย เดี๋ยวเราหาดูข้องใหม่นะ นี่แหละ หลุดไปยั่งวะ เนี่ย โดนแล้วครับเอ้ยอยู่เอ้ย ออกมา ติด ติด ไอ้จ้า ไม่ใหญ่เท่าไหร่ เอา แต่เดี๋ยวว่ามันขับมันขับอะไร มันขับมันขับเนี่ย ส่วนขึ้นเลยส่วนขึ้นส่วนขึ้น บ่เขาบ่เขา มันกัดหยามันกัดหยาไป โย่
เขาไต่ห้างครับปะ
เออมันตบ มันตบเถียวนึงแล้วเขาเขาสงสัยอยู่มันกึกอยู่
โทษครับพี่เซครับ
รอดแล้วครับ ชะโดรับประทาวแต่ตัวไม่ใหญ่ฮะ ใส่ให้ประมาณสองโล เฮ้ยแต่ก็ยังดีฮะที่เอาตัวรอดมาได้ มาแล้วมาแล้วครับแต้มแรกกับ ชะโดเขื่อนลำปะทาววันนี้นะฮะ ใส่ก็ สวยๆนะฮะ เดี๋ยว
ได้ครับ
พาเขาไป พันหญ้าเลยฮะกัดหญ้าไว้ดึงเกือบไม่ออก ตอนนี้ โรย spinnerbait นะฮะ ที่จริงเรืออีกลำหนึ่งเขาตามตีแล้วกัดของเขาไปรอบหนึ่งแล้วผิวน้ำแต่กัดไม่โดน พอดีเรามาเจอเขาบอกมันลมเรือเขาไหลเขาเลยให้เราตามต่อ ก็ตีไม่กี่ไม้ฮะ ทีแรกออกอาการตบไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่โดน อันนี้รอบที่สองฮะ ตบเหมือนกันนะเอาหัวมง เกี่ยวใต้คางมานะตัวนี้ ดู นะฮะ ผลงาน จาก spinnerbait เต็มคำนะฮะ เกี่ยวคางนะฮะทะลุคางอันนี้ ตบนะฮะ หัวตบ วัด เกี่ยวคางมาเลยนะฮะ
อุ้ยหลุด
หลุดแล้ว นะ ใช้งานสองโลกว่า เสีย หลังจากแล้วผมได้ตัวแล้วก็นั่งชิวนะฮะกินขนมละ ให้น้องเจี๊ยบไกด์หาปลาเอานะฮะ สบายสบาย <laughs> ปล่อยให้ไปไต่จับไปเลย ก็บอกอยู่นะตีทั้งพี่โอ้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 บอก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  มันมันเขามาหาเรือเจอคอกนะฮะเดี๋ยวปล่อยน้องแจ๊บตีที่คอกนี้ บอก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  นี่เมียเลยนี่ ต้ม แต่อาจจะเป็นคอกโดนแล้วนะ คอกปล่อยแต่ว่ามันก็ต้องเอาต้องตีไปก่อน
หัวคอกตอนนี้บ่หูละผีก้อนยังอยู่
เดี๋ยวผมไปเดินไกด์ให้น้องแจ๊บตีนะฮะ ตามคอกนี้ ดูกันว่าจะกัดหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเบิ่งโตคอกมันสิน้อยกว่าคอกที่แบบ
ตีไหมขึ้นเลี้ยว
ถ้ามันคอกแตกต้องหันผมอันนึงอยู่นี่อันนึงออกไปปุ่นมัน
ตีแดกกะตี มันเลือกว่าได้แล้ว นี่เจออีกคอกนะฮะเอาลุ้นกันลุ้นกันกัดไหม ตึงตึง มีอาการบ่ ดึกกวัด อุ้ยเมียขึ้นบ่เนี่ย เมียขึ้นบ่ เห็นบ่มัน
เดี๋ยวเบิ่งไหมครับเปลี่ยนสปินเบรกกัน
นี่นี่โตขึ้นอยู่นี่ว่าเนี่ย ทะลุขึ้นนะที่เมียน นั่นเมียนอีหลี มีผู้ปกครองนะข้อนี้เนี่ยเฮ้ยเอาแล้ว เอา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 อุ้ยใหญ่พ่อมปะใหญ่ ไอ เอา เอาให้ได้เอาให้ได้ เออใหญ่ไหม สวยสวย เอาเล่นไปเล่นไป โอ้ใหญ่โอ้ยตัวทีป่ะ เออจุ่มจุ่มขั้นจุ่มขั้น
โอ้ยหลุด
โอ้ยตัวจุ่มขั้น
มาท่าน
ตัวไปงัดสวนมันเลยอ่ะ
เออ
เอ้ย
ผมข้าเปิดเบรกแล้วปางหมุดหน้าไหม
เอ้ยถึงเรือแล้วเพราะว่ามันตักมาได้ได้เพราะว่าป่ามันดิ่นอยู่
ว่าขันผมมาเปิดเบรกผมตั้งไว้เลยหรอปลาหมุดผมปลดน้ำมันหันกันเลย
เออ เอาเร็วมีโอกาสแล้วนะครับ
ถิ่มลงไปมันจืดเลยไหม
เออ เพราะว่าเพราะว่าแม่มันขึ้นด้วยแล้วว่า
เสียดายเหรอ โอ้ไม่เลย
ถ้าลูกขึ้นตามเดี๋ยวแม่โอ้ย
เสียดายมันจุ่มน้ำบ่ทันมันหัน
เขายังว่าตัวงัดสวนอย่างเดียวป่ามาไก่เรือเดี๋ยวตัวยัง
ว่า
ตั้งอยู่สูง
ตอนตอนตั้งอยู่นั่นผมที่เปิดเบรกสันนี่
โอ้ยบ่เกี่ยวดอก
กำลังเปิดเบรกจืดออกมาหันมันมันจืดลงมันจุ่มน้ำนะ
เอ้ย เอาเอาเอาตามใหม่ตามใหม่ ตามของดีแล้วว่าจะกัดอีกไหม น่าจะยากแล้วล่ะ
สามอยู่เร็วหัน
เออ สูสีกันนี่แหละใช่สูสีเนียกว่านิดนึง
อาจจะกัดง่ายกว่าละพ่อมี
อันก่อนนี่จวดจวดไม่อีกละ เอ้ยปลาป่าครับปลาป่าเอ้ยแห้งคักแห้งคัก ไอ้สวยไอ้สวย แห้งยัง แห้งยังดีอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาแล้ว เย้ เรียบร้อยโอ้สามกว่า สามอยู่สามอัพเลยแหละ
ใส่นี่ละไรใส่
เออ
หาขาเลย
กัดดอกแล้ว <laughs> ว่าเป็นหยัง
ตัดดอกแรกว่าถือเราแค่อยู่มันสั่น
ดอกแล้วซ้ำเลย อ๋อ ตอนนี้ปลาป่าแล้วกัดดุแล้วกัดดอกแรกไม่โดนตามซ้ำอีกรอบนี้โดนแล้วแรงดีด้วย
อามาจนตะขอเบ็ด
โอ้ทะลุ
โค้งหลุดมาเลยเหรอครับนั่น
เออ เจอรี่ปีเข้าใส่อีกแล้วครับ
เขาลุกหน่วยตาเลยเลยนั่น
ทะลุขึ้นมามา
แม่นเลย
เนี่ยดูไซส์ฮะโอ้ไซส์สวยเลยสามโลกว่ามีแน่นอนนะ ดูสภาพเหยื่อ หางขาดไปเลย แต่ก็คุ้มนะได้ตัว เหยื่อตัวนี้ตัวเดียวกันเนี่ยได้ปลาป่าสองตัวแล้ว คุ้มแล้ว เดี๋ยวเอา เหยื่อตัวใหม่ใส่แทน โอเคครับตามหาตัวต่อไป ตอนนี้หมดเวลาแล้วจะค่ำแล้ว เตรียมตัวขึ้นฝั่งนะฮะเดี๋ยวไปดู ผลงาน ว่ามีปลากี่ตัว ไปกันครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งกันเลย นี่ เรามาถึงฝั่งกันแล้วนะ กำลังเก็บของกลับบ้านดูผลงานปลากันฮะ วันนี้ ได้มา สองตัวครับ ปลาคอกตัวหนึ่งปลาป่าตัวหนึ่งไซส์ประมาณสามโล เฮ้ย นี่ปลาคอก สองตัวอีกลำหนึ่งยังไม่ขึ้นมานะแต่ โทรเช็คว่าไม่ได้ตัวเหมือนกัน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะ บายละ จุ๊บ